เฮ้ย เฮ้ยน้องตื่นตื่น
เออ อะไรเนี่ยพี่
โอ้ยไอชุดจับกุมเมื่อกี้เขามาส่งไม้ต่อให้พี่เนี่ย เดี๋ยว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 อีนี่มันอีสาวบาร์ใช่ไหม
ใช่หนูทำงานที่บาร์พี่
แล้วเนี่ยโดนจับรู้ไหมเนี่ยว่าข้อหาอะไร
เออคืออะไรอ่ะ
ก็ไปขโมยตังเสียเนี่ย
ได้ไง
เอาตั้งสติตั้งสติ นึกออกไหม จำไม่ได้เดี๋ยวจะเอา
ไม่
ซี ซี ที วี มาให้ดู
ไม่หนูไม่รู้อะไรเลยหนูไม่ได้ทำอะไรเลยพี่
เอานั่งลงนั่งมองเดี๋ยวพี่ปลดปลดแล้วให้แล้วไปนั่งคุยกันดีๆ โอ้ยเพื่อนพี่เขาก็ส่งงานมาให้เนี่ย ก็ไม่ได้ใช่ชุดจับกุมอะไรหรอกมา ไปนั่งคุยดีๆโอ้ย ไปไปไป ทำพฤติกรรมอะไรอยู่ข้างบนอีกเนี่ยจำไม่ได้เลยเหรอนี่กินเหล้าจนเมาสมองเสื่อมสมองบวมเหรอฮะ
เออ หนูตื่นมาก็เป็นอย่างนี้เลยพี่หนูไม่รู้อะไรเลย
โอ้ยอยากจะเข้าไปย้อนดู ซี ซี ที วี ไหม ขโมยกระเป๋าตังเสียในร้านเหล้าไม่พอเสือกมาขโมยรถเขาอีกเฮ้ยมึงถ่ายเว้ย
จริงเหรอพี่
ใช่มาขโมยรถเสียอีกแล้วก็ขับมาดีนะไม่ชนตายนี่เขาแจ้งความหน้าหนึ่งใหญ่โตกันแล้ว
ได้ไง ห้าหน้าหนึ่งเลยเหรอพี่
เออ ไป
ได้ไง
เดี๋ยวจะไปลื้อฟื้นความหลังอะ นี่กุญแจรถของเสียยังอยู่กับพี่เลยเนี่ยจำได้ไหมไอ้คันเนี้ย
อืมจำอะไรไม่ได้เลยพี่
โอ้ย ไอ้สาวบาร์เอาโกโก้เนี่ยมันสมองเสื่อมทุกคนเลยหรือไงวะ คันนั้นไงไป
เฮ้ย
จำได้ไหมเนี่ยฮะ
คุณคุณอ่ะ
คิดคิดคิดเหตุการณ์
หนูเมามากเลยพี่หนูจำได้แค่ว่าเมื่อคืนหนูไปโอเคหนูทำงานที่บาร์แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเขารวยมาก
อ่ะ
แล้วเขาก็ให้เบียร์ แล้วก็เขาก็เลี้ยงไวน์ทุกอย่างแต่ว่าหนูก็ไม่รู้ว่าทำไมหนูถึงตื่นมาเป็นอย่างนี้
อ่ะ
หนูไม่รู้ว่าเขาใส่หรือว่าเขาให้หนูทำอะไรบ้างแต่เมื่อคืนเราสนุกมาก
ก็คือเมื่อวานน่ะอาเสี่ยคนนั้นน่ะเขามาแก๊งใหญ่มากแล้วเขาอ่ะเลือกน้องซื้อดิ้งให้น้องเป็นโหยหลายร้อยแก้วเลย ไม่เมาก็แปลกสิแต่มาทำพฤติกรรมแบบเนี้ย มันไม่ใช่คนปกติแล้วนะ
หนูขโมยรถ
ขโมย ขโมยเงินกระเป๋าตังค์แล้วก็วิ่งหนีออกแล้วก็ขโมยรถเขาด้วยเนี่ย นึกดีๆพี่ว่าน้องจำได้
ไม่จริงนะพี่หนูไม่ใช่คนอย่างนั้นนะ
เฮ้ยมึงเอาหลักฐานมาเอาโทรศัพท์มา อ่ะเดี๋ยวพี่จะให้ดูรูปนะ
ฮะหนูเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ
อ่ะนี่ดูให้หมด
โอ้ไม่ไม่นะ
เนี่ยเนี่ยน้องเสือกไปอ้วกใส่ขาเขา
หนูทำอย่างนั้นเหรอ
แล้วก็วิ่งหนีออกมากาดเนี่ยเขาโหวุ่นวายทั้งทั้งร้านเลยต้องปิดไฟไล่ปิดไฟตามหาน้องเสือกขับมาดีนะไม่ไปชนรถเขา จำได้ยังเร็วๆพี่จะต้องจบงานให้กับนายพี่ละ
หนู หนูไม่รู้แต่หนูจำได้ว่าหนู เห็นเป็นสีขาวแบบนี้ แต่ไม่รู้ว่ามันคือรถหรืออะไร ภาพที่หนูเห็นคือไม่รู้อะไรเลย
ก็คือภาพตัดอะ ก็คือเดี๋ยวพี่จะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะ เมื่อวานน้องทำงานอยู่ในคลับแล้วก็มีอาเซียแก๊งหนึ่งเขามาเลือกน้องพอมาเลือกน้องเสร็จปุ๊บเขาก็มาซื้อดิ้งให้น้อง ประมาณหลายร้อยเท่าไหร่แล้วพี่จำไม่ได้อะมันก็งานน้องเราไม่ยุ่งเกี่ยวกันเสร็จทีนี้ น้องเมาแล้วก็ล้วงกระเป๋าเงินเสีย ล้วงไม่พอหยิบเนี่ยไอ้กุญแจรถคันนี้ของเสียออกมา แล้วเสียเขาโหน่าสงสารมากครอบครัวเขาก็มีเขาแค่มาสนุกสนานในวันเกิด เออยังจะมาสนุก
ได้ไง
ยังจะมาขำอีกก็ใช่ไงมันได้ยังไงเนี่ยแล้วรู้ไหมเนี่ยเขาให้มาตามจับเนี่ยออกหน้าหนึ่งแล้ว ก็แล้วแก๊งพี่ก่อนหน้านี้เจออยู่ข้างล่างเขาก็เลยมาล็อกน้องแล้วก็ส่งชุดอีกชุดหนึ่งก็คือชุดพี่เนี่ยมา คือพี่ก็ไม่ได้ตามจับน้องหรอกแต่ว่า เพื่อนพี่อีกชุดหนึ่งก็ มาบอก โอเคเรายอมรับทุกข้อกล่าวหานะ
หนูขอโทษค่ะพี่
อะไรนะ
หนูขอโทษค่ะพี่ แต่หนูทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะหนูเมามาก
ก็ไม่รู้แหละวันนี้เดี๋ยวเราจะถ่ายหลักฐานไว้แล้วก็ เรื่องยังไงก็ไปอยู่สถานีตำรวจเดี๋ยวจะต้องไปคุยกับคู่กรณีโอเคไหม
Oh my god เออ
โอเคตอนนี้ชี้รถชี้รถ ชี้ หลักฐาน นี่นะคะ เอาชื่ออะไรอ่ะชื่อเสียงเรียงนามเออยังไม่รู้เลยเนี่ย
ชื่อ JASMINE ค่ะ
อ่ะ JASMINE อายุเท่าไหร่
สิบแปดค่ะ
ชี้ไปพูดไปอ่ะนี่นะคะชื่อนางสาว JASMINE อายุสิบแปดปีทำงานที่อาโกโก้แห่งหนึ่งในย่านกรุงเทพพระมหานครแล้วก็ได้ขโมยกระเป๋าตังเสียกระเป๋าตังลูกค้าแล้วก็รถยนต์สีขาวยี่ห้อหนึ่งนะคะอ่ะมีผู้ปกครองมาประกันตัวไหมเนี่ย
ต้องโทรค่ะ
ต้องโทรเอาไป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  ไปมึง
โอ๊ยพี่อย่าไทยอย่าไทยเดี๋ยวคนจำได้
โอ้ยน้องรู้ไหมว่าไอ้คนทำผิดอ่ะมันมักจะเป็นสัญชาตญาณของตัวเองว่าตัวเองอาจจะรู้สึกต่อต้านว่าไม่ได้ทำมันเป็นอย่างนี้แหละน้องพี่เจอมาไม่รู้กี่สิบปีละ
พี่หนูเมาหนูไม่ได้ทำจริง
โอ้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวป้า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 